สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ อยู่กับใครบางคนแต่กลับรู้สึกเหมือนเขาซ่อนอะไรบางอย่างไว้ คำพูดเขาก็ฟังดูปกตินะคะ แต่ความรู้สึกของเรามันไม่ใช่ เช่น หลบสายตาเราตลอด น้ำเสียงเปลี่ยน รายละเอียดบางอย่างมันไม่เคยตรงกัน จะถามก็กลัวทะเลาะ จะเช็คมือถือก็กลัวถูกมองว่าไม่ไว้ใจ แล้วเราควรทำยังไงดี วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าตามหลักจิตวิทยาต้องทำอย่างไร กับวิธีจับโกหกแฟนอย่างแนบเนียน โดยใช้จิตวิทยาพฤติกรรม และเทคนิคการสังเกตแบบ เอฟ บี ไอ กันค่ะ ไม่ต้องแอบส่อง ไม่ต้องจ้างนักสืบ แค่ฟังให้ดีและใช้สมองให้มากกว่าหัวใจ คุณก็จะรู้ได้ว่าเขาพูดความจริง หรือพูดให้เราสบายใจเฉยๆค่ะ หลักจิตวิทยาการโกหก นักจิตวิทยาเคยอธิบายไว้ว่า เวลาที่คนโกหก ร่างกายของเขาจะตอบสนองก่อนที่สมองจะตั้งสติได้ทันค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ต่อให้เขาจะซ้อมคำพูดมาดีแค่ไหน แต่ภาษากายหรือปฏิกิริยาทางร่างกายบางอย่าง มันจะแสดงออกมาก่อนที่เขาจะสามารถควบคุมมันได้ทันค่ะ ซึ่งถ้าเรารู้จักสังเกตให้ดี เราจะจับสัญญาณเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องเปิดมือถือเขาเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสัญญาณแบบไหนที่ควรจับตาเป็นพิเศษบ้าง สัญญาณที่หนึ่ง ตอบเร็วเกินไปหรือช้าเกินไป ลองนึกภาพนะคะ ถ้าเราถามว่าเมื่อคืนอยู่ไหนทำอะไรอยู่ แล้วเขาตอบไวมากจนผิดสังเกตเหมือนเตรียมคำตอบมาล่วงหน้า หรือในทางตรงข้ามเขาเงียบไปนานกว่าจะตอบออกมาได้ นั่นอาจแปลว่าเขากำลังแต่งเรื่องอยู่ค่ะคำตอบที่ไม่เป็นธรรมชาตินี่แหละน่าสงสัยมากๆเลยนะคะ สอง พูดเยอะเกินไปจนเกินเหตุ บางคนเวลาโกหก จะพยายามพูดเยอะใส่รายละเอียดเกินจริง เช่น บอกว่าเมื่อคืนไปกินข้าวกับเพื่อนชื่อ A B C D แล้วก็แวะเซเว่น แวะปั๊ม แล้วกลับบ้านตอนสี่ทุ่มสี่สิบสามนาที ฟังดูเหมือนซื่อตรงมากใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนั่นอาจเป็นกลยุทธ์หนึ่งของคนโกหกที่พยายามพูดให้ดูน่าเชื่อค่ะ ยิ่งพูดมากเกินความจำเป็น ยิ่งน่าระแวงนะคะ สาม ไม่สบตา หรือสบตาจ้องเกินไป โดยธรรมชาติของคนเราเวลาพูดความจริง เราจะสบตากันอย่างสบายๆค่ะ แต่ถ้าคนคนนั้นหลบสายตา ก้มหน้า กระพริบตาบ่อย หรือหันมองไปทางอื่น นั่นอาจเป็นเพราะเขากำลังรู้สึกผิด หรือกลัวความจริงจะหลุดปากค่ะ แต่ในทางกลับกัน บางคนที่พยายามสบตาจ้องเราแบบไม่กระพริบเลย ก็อาจไม่ได้ซื่อสัตย์เสมอไปนะคะ เพราะเขาอาจพยายามพิสูจน์ว่าฉันไม่ได้โกหกนะ ซึ่งเป็นการจ้องที่ผิดธรรมชาติค่ะ สี่ เปลี่ยนเรื่องเร็ว หรือหัวเราะกลบเกลื่อน สมมุติเราถามว่า เธอคุยกับใครตอนดึกเมื่อคืนหรอ แล้วเขาหลุดหัวเราะ ตอบกวนๆ หรือรีบเปลี่ยนเรื่องเช่น โอ๊ย คิดมากอีกแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าฉันเป็นผู้ร้ายตลอดเลย หรือพูดตัดบทว่า อย่าถามอะไรไร้สาระได้ไหม พฤติกรรมเหล่านี้คือสัญญาณของการเบี่ยงเบนประเด็นค่ะ เมื่อคำตอบไม่ชัด แต่เขารีบปิดบทสนทนาแบบไม่ให้เราขุดต่อ นั่นคือการป้องกันตัวแบบอัตโนมัติค่ะ หลักจิตวิทยาเหล่านี้ไม่ได้ใช้เพื่อจับผิดใครอย่างโจ่งแจ้งนะคะ แต่ใช้เพื่อให้เรารู้เท่าทัน เพราะบางครั้งความจริงไม่ได้ซ่อนอยู่ในคำพูด แต่มันแอบซ่อนอยู่ในภาษากายที่อีกฝ่ายควบคุมไม่ได้ต่างหากค่ะ ลองมาฟังเรื่องนี้ดูค่ะ เรื่องของน้ำหวาน ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เริ่มจับได้ว่า ความรักของเธออาจมีใครอีกคนแอบซ่อนอยู่ น้ำหวานคบกับแฟนคนนี้มาสามปีค่ะ แฟนเธอเป็นผู้ชายอบอุ่น พูดเก่ง และติดเพื่อนมากๆ ทุกคืนวันศุกร์เขาจะบอกว่าไปเลี้ยงกับเพื่อนนะ แล้วก็จะโพสต์สตอรี่กินข้าว ดื่มเบียร์เฮฮาอยู่ประจำ แต่ช่วงหลังๆมานี้มันมีบางอย่างแปลกไปค่ะ เขาเริ่มไม่ลงสตอรี่ เริ่มตอบไลน์ช้ากว่าเดิม และที่สำคัญไม่เคยชวนเธอไปด้วยสักครั้งเลย น้ำหวานไม่ได้พูดอะไรค่ะ เธอเก็บความรู้สึกนั้นไว้เงียบๆ แต่หัวใจของผู้หญิงอ่ะ ต่อให้ไม่ได้เห็นอะไรด้วยตา มันก็มักจะรู้สึกได้ก่อนเสมอว่ามีบางอย่างไม่เหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอไม่ไหวแล้วค่ะ เลยลองถามแบบเล่นๆ เหมือนไม่ได้คิดอะไรว่า เมื่อคืนไปกินร้านอะไรหรอ เขาตอบกลับมาทันทีว่า อ๋อ ร้านประจำแถวสุขุมวิท น้ำหวานยิ้มเล็กๆ แล้วถามต่อ ชื่อร้านล่ะ คราวนี้เขาเงียบค่ะ เงียบไปประมาณสามวิ ก่อนจะตอบว่า เออ ชื่อบาร์สตอรี่มั้ง และแค่คำตอบนั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ เพราะอะไรนะคะ หลักจิตวิทยาพฤติกรรมบอกว่า เวลาคนโกหก ร่างกายจะตอบสนองก่อนที่สมองจะตั้งสติได้ทันค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ต่อให้เขาจะซ้อมคำพูดมาดีแค่ไหน แต่ภาษากายหรือปฏิกิริยาทางร่างกายบางอย่าง มันจะแสดงออกมาก่อนที่เขาจะสามารถควบคุมมันได้ทันค่ะ ซึ่งถ้าเรารู้จักสังเกตให้ดี เราจะจับสัญญาณเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องเปิดมือถือเขาเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสัญญาณแบบไหนที่ควรจับตาเป็นพิเศษบ้าง สัญญาณที่หนึ่ง ตอบเร็วเกินไป หรือช้าเกินไป ลองนึกภาพนะคะ ถ้าเราถามว่าเมื่อคืนอยู่ไหนทำอะไรอยู่ แล้วเขาตอบไวมากจนผิดสังเกตเหมือนเตรียมคำตอบมาล่วงหน้า หรือในทางตรงข้ามเขาเงียบไปนานกว่าจะตอบออกมาได้ นั่นอาจแปลว่า เขากำลังแต่งเรื่องอยู่ค่ะคำตอบที่ไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยแหละ น่าสงสัยมากๆเลยนะคะ เขาไม่ได้ย้อนถามกลับว่าทำไมหรือ ไม่ถามไม่แปลกใจ แต่รีบตอบจบเหมือนอยากให้เรื่องนี้มันผ่านไปเร็วๆ หลังจากวันนั้นน้ำหวานเริ่มสังเกตเขามากขึ้น เธอไม่ต้องเช็คมือถือ ไม่ต้องจ้างนักสืบ แต่เธอเริ่มฟังด้วยสมองมากกว่าหัวใจค่ะ เธอดูจังหวะที่เขาตอบคำถาม ดูว่าคำพูดตรงกับภาษากายหรือไม่ ดูว่าเขาจ้องตาแบบสบายใจหรือพยายามจ้องแบบฝืนๆ และใช่ค่ะ คนที่มีบางอย่างปิดบัง มักจะหลุดอะไรบางอย่างเสมอ ไม่ใช่เพราะเขาโง่ แต่เพราะร่างกายของเราไม่สามารถโกหกได้นานค่ะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแปลกๆกับใครบางคน ไม่ต้องรีบหาหลักฐาน ไม่ต้องหาคำตอบจากมือถือ ลองเปลี่ยนมาฟังความจริงที่ซ่อนอยู่ในภาษากายของเขาดูนะคะ บางทีหัวใจกำลังร้องเตือน ในขณะที่สมองของเราพยายามเงียบเสียงนั้นอยู่ก็ได้ค่ะ อย่ามองข้ามความรู้สึกของตัวเองนะคะ เพราะบางครั้งลางสังหรณ์ของผู้หญิงก็แม่นยิ่งกว่าการสืบค้นของ เอฟ บี ไอ ซะอีกค่ะ
อีกเคสตัวอย่างนะคะ แพรกับพี่ภพคบกันมาเกือบสองปีค่ะ เขาอบอุ่น ดูแลดี ไม่เคยนอกลู่นอกทาง แต่แปลกที่พออยู่ด้วยกัน เขามักจะวางโทรศัพท์คว่ำหน้า และตั้งเป็นโหมดห้ามรบกวนตลอด ทุกครั้งที่แพรถามว่าทำไมต้องตั้งโหมดนั้นล่ะคะ เขาจะยิ้มแล้วตอบว่า ก็อยากให้เวลาอยู่กับแพรไม่มีอะไรมากวนไงคำตอบดูดีนะคะ แต่มีบางอย่างไม่ปกติ จนวันหนึ่ง ระหว่างที่พี่ภพไปอาบน้ำ โทรศัพท์ที่เงียบมาตลอด ก็สั่นขึ้นมาบนโต๊ะ แพรไม่ได้ตั้งใจจะดูค่ะ แต่สิ่งที่เห็นแค่แวบเดียวทำให้หัวใจของเธอเต้นรัว ชื่อของใครบางคนที่ขึ้นว่าสายเรียกซ้อน พร้อมกับอีโมจิหัวใจต่อท้าย แพรจ้องชื่อคนนั้นด้วยความรู้สึกชาไปทั้งตัว และในเสี้ยววินาทีที่พี่ภพเดินออกจากห้องน้ำ เธอก็หันไปถามเขาด้วยน้ำเสียงนิ่ง ๆ ว่า เมื่อกี้มีสายเข้า แพรถามอะไรได้ไหม สิ่งที่เธอสังเกตได้ทันทีคือ เขาชะงักไปแค่ครึ่งวินาที แล้วรีบเดินมาพร้อมรอยยิ้มที่พยายามทำให้ปกติที่สุด อ๋อ เพื่อนที่ออฟฟิศน่ะ ไม่มีอะไรหรอก แต่แพรรู้เลยค่ะ ว่ามันไม่ใช่ หลักจิตวิทยาการจับโกหกบอกไว้ว่า เวลาคนโกหก แม้คำพูดจะดูนิ่ง แต่ร่างกายจะมีจังหวะของความลังเลเสมอ เขาชะงัก เขาเดินเข้ามาเร็วผิดปกติ เหมือนอยากปิดเรื่องให้เร็ว และที่ชัดที่สุดคือ เขารีบให้คำอธิบายโดยที่แพรยังไม่ทันได้ถามชื่อ การอธิบายมากเกินไปเป็นสัญญาณหนึ่งที่คนโกหกมักเผลอทำค่ะ เพื่อให้ดูซื่อตรง แต่จริงๆ แล้ว ยิ่งพูดมาก ยิ่งน่าสงสัย แพรไม่พูดอะไรอีกเลยในวันนั้น แต่ใจของเธอ มันพูดดังมากพออยู่แล้ว เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้วีน ไม่ได้ค้นโทรศัพท์ แต่เธอเปลี่ยนจากคนไว้ใจ เป็นคนที่เฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหว เป็นความเงียบ แต่รู้ทันทุกอย่าง เพราะบางครั้งการโกหกไม่ได้เริ่มจากคำพูด แต่มันเริ่มจากจังหวะของความเงียบ และสิ่งที่เขาไม่พูดออกมาต่างหากค่ะ จบเคสที่สองนะคะ ถ้าคนกำลังรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป อย่ารีบด่วนสรุปว่าคุณคิดมาก แต่ให้ใช้เวลาเงียบๆสังเกตเขา เพราะคนที่โกหก ไม่กลัวคำถามหรอกค่ะ แต่กลัวคนที่ดูออก โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยต่างหากค่ะ แล้วเราจะมีวิธีตั้งรับคนโกหกอย่างไรได้บ้าง โดยไม่ทะเลาะกัน เวลาเรารู้สึกว่าใครบางคนไม่ตรงไปตรงมากับเรา สิ่งแรกที่หลายคนมักเผลอทำก็คือ พุ่งเข้าใส่ด้วยอารมณ์ค่ะ ซึ่งการทำแบบนั้นมันไม่ได้ทำให้เราได้คำตอบที่แท้จริงหรอกนะคะ แต่กลับทำให้เขาตั้งกำแพงสูง และพร้อมจะโกหกมากขึ้นไปอีก ลองใช้สามวิธีนี้ดูนะคะ รับรองว่าจะช่วยให้เราจับพิรุธได้แบบสุขุม และไม่เสียศักดิ์ศรีตัวเองเลยค่ะ วิธีที่หนึ่ง ใช้คำถามเจาะจง แต่ไม่จู่โจม คำถามดี เราจะได้คำตอบดี หลายคนพอเริ่มระแวงก็เผลอถามด้วยความก้าวร้าวเช่น เมื่อคืนไปหาผู้หญิงใช่ไหม นี่มีคนอื่นใช่ไหม ซึ่งคำถามแบบนี้ทำให้เขาไม่พูดความจริงแน่นอนค่ะ เพราะเขาจะรู้สึกเหมือนโดนจับผิด ถูกกดดัน และเสียหน้า ผลลัพธ์คือเขาจะโกหกเพื่อเอาตัวรอดไว้ก่อน สิ่งที่ควรทำคือ เปลี่ยนคำถามให้ฟังดูเป็นกลาง และนุ่มนวลกว่านั้น เช่น เมื่อคืนไปเจอใครมาบ้างหรอคะ วันนี้กลับช้ากว่าปกตินิดนึง ไปไหนมาหรือเปล่า คำถามลักษณะนี้ช่วยให้เราดูใจเย็น และยังเปิดโอกาสให้เขาเล่าเองโดยที่ยังไม่รู้ว่าเรารู้อะไร หรือสงสัยอะไรอยู่ด้วย ซึ่งเป็นวิธีที่ดีมากๆ ในการเปิดโปงความเป็นจริง โดยไม่ต้องโวยวายค่ะ สอง อย่าหลุดอารมณ์ สิ่งที่คนโกหกกลัวที่สุด ไม่ใช่คำถามนะคะ แต่คือความนิ่งที่อ่านยาก คนส่วนใหญ่คิดว่าถ้าเราโกรธหรือร้องไห้ เขาจะรู้สึกผิด แต่จริงๆ แล้ว พอเราแสดงอารมณ์แรงเกินไป เขาจะปิดใจทันที และรีบสร้างเรื่องแต่งขึ้นมาเพื่อเอาตัวรอด แทนที่จะโวยวาย ลองใช้ท่าทีสงบเข้าไว้ พูดด้วยเสียงปกติ และมองตาแบบไม่ต้องประชดประชันเช่น เราไม่ได้โกรธนะ แค่อยากรู้ความจริงเฉยๆ ถ้าเราสงสัยอะไรก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าความไว้ใจมันกำลังสั่นคลอนนะคะ คำพูดแบบนี้ไม่ได้อ่อนแอ แต่มีพลังเงียบ และบ่อยครั้งคนฟังจะรู้สึกผิดได้ง่ายกว่า เมื่อเห็นว่าเราเจ็บ แต่ไม่โวยวายค่ะ สาม สังเกตพฤติกรรมในระยะยาว อย่าตัดสินใครเพียงแค่เหตุการณ์เดียว เพราะบางครั้งความผิดพลาดอาจมาจากเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อย แต่ถ้าพฤติกรรมเหล่านั้นเกิดซ้ำๆ และเป็นแพทเทิร์นที่แน่นอน นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณของความไม่จริงใจ ลองดูสิคะว่า เขามักมีข้ออ้างเดิมๆเวลาไหนบ้าง เขามักหายไปตอนกลางคืนของวันศุกร์ไหม เขาตอบคำถามเรื่องเดิมไม่ตรงกันในแต่ละครั้งไหม หรือเขาชอบพูดอ้อมๆ เวลาพูดถึงใครบางคนเสมอ การโกหกส่วนใหญ่มักไม่สามารถเล่นสดได้ตลอดเวลาค่ะ เพราะมันเหนื่อยและต้องจำเรื่องที่ตัวเองแต่ง ยิ่งเวลาผ่านไป ยิ่งมีโอกาสหลุดมากขึ้นเรื่อยๆ
บางครั้งการจับโกหกไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีล้ำๆ ไม่ต้องแฮกมือถือ ไม่ต้องมีโปรแกรมสืบสวน ขอแค่เรามีสติมากกว่าความหลง มีสายตาที่สังเกตมากกว่าคำพูดหวานๆ และใช้เหตุผลมากกว่าปล่อยให้ความรักพาเราหลับตา เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่รักคุณจริง จะไม่มีเหตุผลให้คุณต้องคอยจับผิดซ้ำๆ ถ้าความสัมพันธ์หนึ่งทำให้คุณต้องคิดเยอะจนไม่มีความสุข บางทีสิ่งที่ควรถามอาจไม่ใช่เขาโกหกไหม แต่คือ เรายังเชื่อใจเขาอยู่จริงๆ หรือแค่พยายามอยู่ให้ได้เฉยๆ ถ้าต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องจับผิดจนเหนื่อย บางทีคุณอาจไม่ได้อยู่กับคนผิด แต่อาจอยู่ผิดที่ต่างหากค่ะ ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบวันนี้นะคะ ถ้าพอดแคสต์นี้ตรงกับความรู้สึกของคุณ ฝากแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณห่วงใจกำลังเผชิญความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า อย่าลืมนะคะ รักตัวเองก่อนเสมอ เพราะความรักที่มั่นคงต้องเริ่มจากใจที่มั่นคงของเราเอง สวัสดีค่ะ